วิธีการติดตั้งเครื่อง Brother รุ่น HL 1210W แบบไร้สาย Wireless ตรวจสอบและเตรียมอุปกรณ์สำหรับการติดตั้ง driver ดังนี้ เครื่องพิมพ์ Brother ต้องไม่มีสถานะไฟแสดง Error นะคะ คอมพิวเตอร์ที่ใช้สำหรับติดตั้ง driver สาย USB ความยาวไม่เกิน 2 เมตร และไม่เชื่อมต่อผ่าน USB Hub เมื่อเตรียมอุปกรณ์พร้อมแล้ว เริ่มทำการติดตั้ง driver ได้เลยค่ะ สำหรับคลิปนี้จะติดตั้ง driver จากไฟล์ที่ดาวน์โหลดมาแล้วนะคะ ดับเบิลคลิกไฟล์ driver ที่ดาวน์โหลดขึ้นมาได้เลยค่ะ หน้าต่าง Decompressing แสดงขึ้นมา กรุณารอสักครู่นะคะ หากมีหน้าต่าง User Account Control ขึ้นมา ให้คลิก Yes ได้เลยค่ะ หน้าต่าง Select Language ให้เลือกภาษาในการติดตั้งค่ะ สำหรับคลิปนี้จะเลือกเป็นภาษาไทยนะคะ จากนั้นคลิกโอเคค่ะ หน้าต่างข้อตกลงเกี่ยวกับการอนุญาต License Agreement ให้คลิกใช่หรือ Yes ค่ะ หน้าต่างชนิดของการเชื่อมต่อ Connection Type ให้เลือกประเภทของการเชื่อมต่อที่ต้องการ สำหรับคลิปนี้จะทำการเชื่อมต่อแบบ Wi-Fi ให้คลิกเลือกที่การเชื่อมต่อเครือข่ายแบบไร้สาย Wireless Network Connection จากนั้นคลิกถัดไปหรือ Next ค่ะ หน้าต่างเลือกการเชื่อมต่อ Select Connection ให้คลิกเลือกที่เครื่องพิมพ์เครือข่ายแบบ Peer-to-Peer Brother Brother Peer-to-Peer Network Printer จากนั้นคลิกถัดไป Next หน้าต่างตรวจพบ Firewall Antivirus Firewall Antivirus Detected สามารถคลิกถัดไป Next ได้เลย โดยไม่ต้องเปลี่ยนการตั้งค่านะคะ หน้าต่างการติดตั้งอุปกรณ์ไร้สาย Wireless Device Setup ให้คลิกเลือก มี ฉันมีสาย USB เพื่อใช้ในการติดตั้ง Yes, I have a USB cable to use for installation จากนั้นคลิกถัดไป Next หน้าต่างเชื่อมต่ออุปกรณ์ของคุณเข้ากับเครื่องคอมพิวเตอร์แบบชั่วคราว Temporary Connection your device to your computer ให้ทำการเชื่อมต่อสาย USB ระหว่างเครื่อง HL 1210W เข้ากับคอมพิวเตอร์ได้เลยค่ะ เมื่อทำการเชื่อมต่อสาย USB เรียบร้อยแล้ว ให้รอสักครู่ จะมีหน้าต่างยืนยันการติดตั้ง Installation Confirmation ขึ้นมา ให้คลิกเลือกตรวจสอบและยืนยัน Check and Confirm แล้วคลิกต่อไป Next ค่ะ หน้าต่างตรวจพบการตั้งค่าเครือข่ายไร้สายของเครื่องคอมพิวเตอร์ของคุณ Detecting Existing Wireless Network Setting on your computer จะแสดงชื่อสัญญาณ wireless ที่คุณใช้งาน หากไม่ต้องการเปลี่ยนเชื่อมต่อสัญญาณชื่ออื่น ให้คลิกเลือกใช่ Yes แล้วคลิกเลือกต่อไป Next ค่ะ ระหว่างนี้ให้รอสักครู่นะคะ หน้าต่างยกเลิกการเชื่อมต่อระหว่างอุปกรณ์และเครื่องคอมพิวเตอร์ Disconnecting your device and your computer แสดงขึ้นมา ให้ทำการถอดสาย USB ที่เชื่อมต่อระหว่างเครื่อง HL1210W กับเครื่องคอมพิวเตอร์ออกค่ะ จากนั้นจะมีหน้าต่างหมายเหตุสำคัญ Important Notice ขึ้นมา ให้คลิกต่อไป Next ได้เลยค่ะ หน้าต่างเลือกเครื่องพิมพ์ Brother ที่คุณต้องการจะติดตั้ง Choose the Brother Machine you want to install จะเป็นการแสดงข้อมูลหมายเลข IP address ขึ้นมาค่ะ คลิกที่รุ่นเครื่องที่ปรากฏขึ้นมา จากนั้นคลิกถัดไป Next จากนั้นให้รอโปรแกรมติดตั้งไปสักครู่หนึ่งค่ะ หน้าต่างคู่มือผู้ใช้ User Guide คลิกถัดไป Next หน้าต่างการลงทะเบียนออนไลน์ Online Registration คลิกถัดไป Next หน้าต่างการติดตั้งเสร็จสิ้น Setup is complete คลิกถัดไป Next แล้วคลิกเสร็จ Finish เป็นการจบขั้นตอนการติดตั้งค่ะ หลังจากทำการติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว ที่เครื่อง HL1210W ไฟ Wi-Fi จะติดนิ่ง สามารถพิมพ์งานได้เลยค่ะ
Brother at your side.